ใครจะไปฮาร์บินมาแต่งตัวให้ดูนะคะ เราเริ่มจากด้านในนะคะ ด้านล่างเล็กจะใส่เป็นเลกกิ้งบุขนค่ะ ตามด้วย Heattech ทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ต่อมาชั้นที่ สอง เราก็ใส่เป็นเสื้อขนเป็ดเบา ultralight down กันลมดีมากไส้ในขนเป็ดแท้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกางเกงขนเป็ดเช่นเดียวกันค่ะ จริงๆใส่ตัวเดียวเนี่ยกันน้ำกันหิมะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังสามารถกันหนาวได้ถึงลบยี่สิบเลย แต่เล็กใส่ Heattech ข้างในไปด้วย แล้วก็ยังใส่เลกกิ้งบุขนอีกเพราะฉะนั้นลบสามสิบสบายๆเลยค่ะ ชั้นที่ สาม ของด้านบนนะคะ เราก็ใส่เป็นเสื้อคอเต่าบุขนค่ะ ตามมาด้วยรองเท้ากันน้ำกันหิมะกันลื่นนะคะอ๋อด้านในเล็กใส่แผ่นร้อนเท้าไว้แล้วนะคะ อุ่นสบายแน่นอน ตามด้วยโค้ทตัวนี้เลยค่ะ เอาอยู่แน่นอนลบสามสิบองศาด้านในนะคะ เป็นฉนวนนาโนนะคะ กันความเย็นได้ดีมากค่ะ ด้านนอกกันน้ำกันหิมะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มีกันลมเข้าที่ฝ่ามือถอด hood ได้นะคะ อุ่นสบายแล้วก็มีกระเป๋าเคลือบกันน้ำและกระเป๋าด้านในเยอะมากค่ะ ไปฮาร์บินก็เหมาะมากๆค่ะ เรามาต่อกันด้วยนะคะ แมสกันหนาวค่ะที่จมูกปากแล้วก็หูนะคะ ตามมาด้วยหมวกบุขนผ้าพันคอ แล้วก็ถุงมือไหมพรมนะคะ ซึ่งเซตนี้จะได้กันทั้งเซตเลยนะ แล้วก็เล็กจะใส่เป็นถุงมือ touch screen ได้กันน้ำกันหิมะนะคะ ตัวนี้ก็จะเปิดนิ้วออกมา touch screen แบบนี้ได้เลยนะคะ ตามมาด้วยถุงร้อนค่ะ ก็ใส่ไว้ในกระเป๋าโค้ทเลยนะคะ มันจะอุ่นๆได้ตลอดทั้งวัน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครแบบว่าไม่อยากใส่แมสเนาะ ก็มาใส่นี้เลยค่ะ ที่ปิดหูกันหนาวนะ ใส่ครอบไปบนศีรษะได้เลยค่ะจำเป็นมากเลยนะคะ ไม่งั้นมันเหมือนหูจะหลุดเลยค่ะ ส่วนตอนช่วงไหนนะคะ ที่มันไม่ค่อยหนาวแล้วอาจจะเข้าไปในร้านอาหารเนาะ เราก็สามารถสะพายเดินแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับโค้ทตัวนี้เลิศมากแค่นี้ก็พร้อมไปฮาร์บินได้ละค่ะ